สวัสดีค่ะเด็กๆ บทเรียนออนไลน์วิชาความพร้อมเชาวน์ปัญญา ระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนแสงอรุณ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้อง โดยนำคำมาเติมให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง พ่อขับ จุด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  เด็กๆจะต้องคิดแล้วนะคะ ว่าคำสั่งมาว่าพ่อขับจุดจุดจุดคืออะไร กอไก่ ร่ม ขอไข่ บ้าน คอควาย รถ เด็กๆลองคิดกันดูสิคะ ต่อมาข้อที่สอง ชาวนาปลูก จุดจุดจุด ชาวนาปลูกอะไรคะเด็กๆ ลองทายกันดูนะคะ กอไก่ ข้าว ขอไข่ มะม่วง คอควาย พริก เด็กๆลองทายคำตอบมาดูสิคะ ข้อที่สาม ฉันดู จุดจุดจุด บิน เด็กๆต้องคิดแล้วนะคะ ว่าอะไรที่บินได้ กอไก่ กระต่าย ขอไข่ หมู คอควาย นก ฉันดู จุดจุดจุด บิน คำตอบคืออะไรคะ ข้อที่สี่ น้องชอบตี จุดจุดจุด กอไก่ ขลุ่ย ขอไข่ กลอง คอควาย กีตาร์ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่า เครื่องดนตรีชนิดใดที่ตีได้ ตอบกันถูกไหมเอ่ย ข้อที่ห้า จุดจุดจุด กินหญ้า เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าอะไรที่กินหญ้า กอไก่ ปลา ขอไข่ ม้า คอควาย แมว อะไรที่กินหญ้า ลองทายดูนะคะ ข้อที่หก คุณครูสอนหนังสือที่จุดจุดจุด คุณครูสอนหนังสือที่ไหนนะคะเด็กๆ กอไก่ โรงเรียน ขอไข่ วัด คอควาย ตลาด ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องตอบได้แน่ๆเลย ต่อมาข้อที่เจ็ด ฉันชอบเตะ จุดจุดจุด ฉันชอบเตะ อะไรที่เตะได้คะเด็กๆ กอไก่ ตุ๊กตา ขอไข่ ฟุตบอล คอควาย เก้าอี้ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องตอบได้แน่ๆเลย เรามาถึงข้อที่แปดนะคะ จุดจุดจุด ชอบกินกล้วย อะไรชอบกินกล้วยคะเด็กๆ กอไก่ นก ขอไข่ ไก่ คอควาย ลิง อะไรชอบกินกล้วย เด็กๆตอบกันได้ไหมเอ่ย ข้อที่เก้า อะไรอาศัยอยู่ในน้ำ อะไรอาศัยอยู่ในน้ำกอไก่ ปลา ขอไข่ มด คอควาย แมว ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ครูแอมทายว่าเด็กๆต้องตอบกันได้แน่ๆเลย มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่สิบ ฉันชอบขี่จุดๆๆ ฉันชอบขี่อะไรนะ อะไรที่ขี่ได้นะคะกอไก่ หมู ขอไข่ ม้า คอควาย สิงโต เด็กๆตอบกันได้ไหมคะว่าอะไรที่ขี่ได้นะคะ หลังจากที่เด็กๆลองทำกันแล้ว เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ว่าเด็กๆตอบถูกกันหรือเปล่านะ ไปเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง พ่อขับรถ ข้อที่สอง ชาวนาปลูกข้าว ข้อที่สาม ฉันชอบดูนกบิน ข้อที่สี่ น้องชอบตีกลอง ข้อที่ห้า ม้ากินหญ้า ข้อที่หก ครูสอนหนังสือที่โรงเรียน ข้อที่เจ็ด ฉันชอบเตะฟุตบอล ข้อที่แปด ลิงกินกล้วย ข้อที่เก้า ปลาอาศัยอยู่ในน้ำ ข้อที่สิบ ฉันชอบขี่ม้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วิชาความพร้อมเชาวน์ปัญญาในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวน และฝึกทำซ้ำๆบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ